สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องก้อง Suwanya Lehtioe นะคนโอ้ดูทุเรียน เราก็พาทุกคนมาเลาะเยาวราชนะวันนี้ อ้าว พาไปไหนเอ้าตกใจหมด ว้ายนึกว่า
ขอกันไว้ก่อน
เออ เดี๋ยวหลง โอ้ ร้านผลไม้ก็เต็ม ร้านอะไรอ่ะ ข้างในนั่นนะฟ้าคนท่าทางจะอร่อยอ่ะ เนี่ยต้องกินแต่ร้านคนเยอะๆแบบเนี้ยมันน่าจะอร่อย ร้านอะไรอ่ะ อืม
แล้วของคนที่ทอน50 บาทให้เขายัง
เราต้องเดินฝั่งโน้นไป แบบว่าเดิน เออ เราย้อนสอนอ่ะ ฟ้า โหเธอ ถ้าชลีนมาเนี่ย เห็นไหมเขายังมาเลยเห็นปะ
ต้องมีของเล่นหรอก
เออสงสัยร้องแบบไม่หยุดเลยเนาะ
เขาไม่ค่อยออก แต่ก็ไม่หรอกพี่กิฟเขาก็ไม่พาออกมาเขา
โอ้เออ เขาไม่มาหรอกแบบเนี้ย
เดินใน
นางโอ้ดูกระเพาะปลาพี่น้อง โอ้ย เราก็พาดูคนนะทุกคน ยังไม่เจอร้านอาหารที่จะกิน เดี๋ยวขอเดินดูก่อน ดูกุ้ง ปลา ตัวละ1,700
เราไปซื้อตลาดนะ
<laughs> โอ้ดูเนี่ยดู ดูคนเนี่ยดูคน เยาวราชเยาวราช ป้า อะไร
ค่ะเอดูแล
ที่แม่ซื้อที่นั่นไง
เออ มันก็เท่ากันใช่ป่ะ อืม น่ากินทุกอย่างน่ากิน ทุกอย่างน่ากิน คนเต็มทุกร้านเลยอ่ะ โอ้ทุเรียนดู ฟ้าอยากกินไหม300เองไม่แพงหรอกโก
ซื้อข้างนอก
เยาวราชเนี่ยถูกสุดแล้วมั้งเนี่ย เคยซื้อฟูละ700
เป็นคัดใช่ไหม
เออ และอร่อยด้วย700แบบไม่เสียดายตังค์ เดี๋ยวเธออยากกินไอ้นี่ไหมเธออยากกินไอ้นี่ไหม ซื้อให้เธอ
เชอรี่เหรอ
เออเอาไหมกล่องหนึ่ง300นี่ของสด กล่องละ300เหรอ เอาป่ะ เอากล่อง ซื้อเซลลี่เหรอ ตามก็มีนะทุกคน
น่าจะอาหารไทยของคนไทยกินนะมันไม่ค่อยแพง
เออ เนาะ
到处要
นี่หมูพวงอ่ะ
อาหารคนไทยอะที่มันไม่ค่อยแพง น่าจะ
เรา เนาะ
ก็จะมีปะปนกัน
โอ้คนอะไรจะเยอะแท้ เดินกลับออกมาข้างนอกอีกแล้วทุกคน ขนมถ้วย อ้าวร้านนี้250เอง
เราทำไมได้ ดู
มันอาจจะไม่สดก็ได้
เห็นแต่
Zometeen lekker bij dat.
เราต้องเข้าข้างอุ้ยเธอมาดูนี่ตัวอะไรอ่ะ
แมงป่อง
เหรอ โอ้ดูเนี่ยทุกคน ตัวอะไรอ่ะ โอ้แมงป่อง ตัวหลายตังค์นะเนี่ยตัวหลายตังค์นะเนี่ยนะ ตัวหลายตังค์นะเนี่ย เรากำลังหา ร้านอาหารนะคะทุกคน เต็ก
วัน
ก็มี
นะคะต้องการขอ
อ่ะ
ก่อน
ก็โอเคนะไม่แพงเท่าไหร่นะ ตัวละ1,500เราจะหาที่กินแบบว่าโอ้โหนี่กระเพาะปลา แสดงว่าอาม่านี่ทำตั้งนานแล้วดูดิ เนาะสงสัยจะอร่อย เออแบบนี้แหละอร่อย
ปลาแคะ
เออ แบบนี้จะอร่อย
Ich gehe zu anderen.
โอ้โห ดูทุกคนร้านเที่ยว นี่พวกมะหมี่โอ้เจ็บหู เนี่ยเธออยากกินปลาหมึกไหม โอ้จ้ะ
มารอปลาหมึกกันหรือเปล่าที่มันนั่นลอย
โอ้ดูปลาหมึก ตัวใหญ่มาก ร้านขายของ
ระยองยิ่งแพงก็ไปใหญ่เลย 110 บาทนี่ไม่แพงแล้ว ถ้าดำเนินไปต้อง150
ใบละ88ลอตเตอรี่ โอ้ กาแฟ
โบราณ อันนี้ก็ร้านดัง
นี่ละไหน
นี่ไง เขาจะใส่ถุงแบบโบราณโบราณ
เหรอ เอาไว้ละเธอ เธอจะได้นอนไหม
ไม่ต้องนอน
ปกติก็นอนไม่ค่อยหลับอยู่แล้วใช่ไหมกินกาแฟ เราเดินมาอีกฝั่งหนึ่งนะทุกคน ให้ทุกคนเห็น โอ้ เหมือนว่าเขาซื้อของแล้วเขาก็มายืนกินไง ร้านนี้น่าจะอร่อยเนี่ย ทำไมเขามาถ่ายรูปวิวไม่เห็นจะสวยเลย
ไม่รู้มันเหมือน
วิว
ได้ไฟไงเห็นไฟ
โอ้เห็นไฟตรงนู้นนะ ไฟร้านห้างทองนั่นน่ะ
แล้วก็รถเมล์
รถเมล์เกือบชนเธอเมื่อกี้เนี่ย โห แบบ โอ้ร้านอาหารเพียบเลยทุกคน อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อนี่ของหวาน เราต้องกินของคาวก่อน
อะไร
โอ้ร้านอาหารเพียบ คนนั้นเขา
ที่คนเยอะเนี่ย
แสดงว่าอร่อยเนี่ยปลาหมึกนี่ไงขายปลาหมึก ร้านขนม
ท่วมหัว ของท่วมหัว
คนทุกคนดูดิ เขารอซื้อปลาหมึก ดูปลาหมึก นี่ปลาหมึกนะกองมาลืมเทอมเนี่ย เนี่ยร้านปลาหมึก เขารอซื้อปลาหมึก คนรอกินปลาหมึก โอ้ไปกินชะอำเด้อ เนี่ยปลาหมึกกองมาเลอะเทอะเลย ปลาขายหมดแน่เนี่ยเขามีคิวไง เนี่ยเขามีคิวอะ ปลาคิวที่เท่าไหร่เนี่ย500 6,000ปลาหมึกดูปลาหมึก
แต่ร้านเนี้ยอร่อยจริง
เออแล้วเธอจะคอยเธอพอเธอได้คิวเที่ยงคืน
ไม่เดี๋ยวหนูไปกินที่แถวแถวหอกัน
เออ
ค่ะตรงเพชรเกษม
ไม่ไหวมั้งเนี่ย โอ้ดูคนพี่น้อง ยิ่งก็มีงานอะไรเนี่ย โอ้ เขาหาเพื่อนเขาใหญ่เลยนี่โอเค ขาหมูโอ้ยหมูกรอบ
ชนะนะครับหมูกรอบชาชูครับชุดเล็กก็
นี่ทุกคนสับปะรด
ขอชิมก่อนได้
โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย